ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวสุวัฒน์ภูไทกุดหว้าครับพี่น้อง เว้าผู้ไทปกๆ นี่แหละครับพี่น้อง พี่น้องจื่อคลิปนั้นได้บ่ครับ ที่ผมว่า นี่ๆๆ โอ้ย ก็แต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นจักเทื่อ มื้อนี้ผมละมาเฉลยเด้อพี่น้อง มาเบิ่งนำเดียว ผมละมาเฉลยครับ นี่คลิปนี้แล้วนี่
ผมละพาพี่น้องมาเบิ่งพุ้นแหล้วครับ ก็แต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง มาเบิ่งนำผม ผมละพาเบิ่งครับนี่ นี่ครับนี่พี่น้องนี่ พี่น้องว่าผู้เหลือนี่ นี่ โอ้ย ก็แต่เกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นจักเทื่อนี่ พวกนี้ครับนี่ โอ้ย นี่ บ่แม่นธรรมดาเด้อครับนี่ กองเจงเพงนี่ครับนี่ โอ้ย ขนลุก ขนลุก นี่ครับนี่ นี่ นี่ มัจจุราชทางอ้อมครับพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้อครับนี่
ครับผม เป็นนั่นเลยครับพี่น้อง อันนี้เล่าผมลงมาเฉลย ยุงครับพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้พวกผมกำจัดเบิดแล้วครับ เดี๋ยวนี้กำจัดเบิดแล้ว ไม่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้ อ่ะ ผมบ่าวสุวัฒน์ภูไทกุดหว้า ก็ขอลาไปส่ำนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวสุวัฒน์ภูไทกุดหว้านะครับ สวัสดีครับ